ตาหนาคาทิพบดีบารมีไพศาลสุทสงองค์ยิสมันโซพันผ่องใสองค์สีสัตนาคมามาพีเดชูพยาตีสุดทุกข์เกียรติระเบิดกองเกลยดองค์เพชรพัดคาราสิริชมโซพินอง พยามมดจะรินทวินทำนำผัดเลยองค์ดำแสนสิริจันทราพระบุญญาโยหญิงองค์ผู้ชงประเสริฐจริงนิ่นจ้องใจองค์ขันตศีเทวาริธาการลำเก่าพระองค์สมธรรมเอื้ลำ